สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนูกล้วยปิ้งราดน้ำกะทิครับ วันนี้เราจะนำกล้วยหำหามนะครับ มาปิ้งให้สุก มีความเหนียวหนึบนะครับ ราดด้วยน้ำกะทิที่มีความหวานมันแล้วก็หอมนะครับ พอเอามารวมกับกล้วยปิ้งแล้วอร่อยมากๆเลยนะครับ เพียงแค่เรามีหม้ออบลมร้อนนะครับ ก็สามารถทำเมนูแสนอร่อยนี้ไว้ทานเองได้ที่บ้านเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นแรกเป็นการเตรียมวัตถุดิบนะครับ วันนี้เราจะใช้กล้วยหำหามนะครับ ประมาณ สิบ ลูก กล้วยหำหามนี้จะให้ความหวานนะครับ แล้วก็มีความเหนียวหนึบนะครับ ไม่ฝาดเหมือนกล้วยดิบนะครับ ต่อไปก็เป็นใบเตยประมาณ สามถึงสี่ ใบครับ เกลือ หนึ่ง ช้อนชา น้ำตาลปี๊บ สองร้อย กรัม น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัม น้ำกะทิ สองร้อย มิลลิลิตรครับ วัตถุดิบมีเท่านี้เองนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเคี่ยวน้ำกะทิก่อนนะครับ นำน้ำตาลปี๊บครับ ใส่ลงไปในหม้อนะครับ จากนั้นใส่น้ำตาลทรายครับ ตัดรสชาติด้วยเกลือนะครับ ทำให้น้ำกะทิเนี่ยมันมีความกลมกล่อมนะครับ สุดท้ายใส่น้ำกะทิลงไปนะครับ จากนั้นก็บี้น้ำตาลให้ละลายนะครับ แล้วเราก็ใส่ใบเตยลงไปครับ ขั้นตอนต่อไปเราไปตั้งไฟอ่อนๆนะครับ แล้วก็เคี่ยวส่วนผสมทุกอย่างนะครับ ให้ละลายนะครับ เราจะเคี่ยวใบเตยลงไปด้วยนะครับ ใบเตยเนี่ยจะทำให้น้ำกะทิเราเนี่ยมีความหอมแล้วก็มีความละมุนนะครับ เคี่ยวแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนน้ำตาลเนี่ยข้นหนืดเลยนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะครับ เราใช้เวลาประมาณสัก สิบห้า นาทีนะครับ หนืดประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาปิ้งกล้วยกันนะครับ วันนี้เราใช้กล้วยสุกห่ามนะครับ มันก็จะมีความหวาน แล้วเวลาปิ้งออกมา มันก็จะมีความเหนียวหนึบนะครับ มันจะไม่แข็งแล้วก็ไม่ฝาดนะครับ นี่นะครับ จากนั้นเราก็มาปอกเปลือกนะครับ แล้วก็เอามาวางบนเตาอบลมร้อนเลยนะครับ วันนี้เราใช้หม้ออบลมร้อนในการอบกล้วยนะครับ ใช้อุณหภูมิ สองร้อย องศานะครับ แล้วก็ใช้เวลาปิ้ง สิบห้า นาทีนะครับพอครบ สิบห้า นาทีแล้วเราก็มากลับด้านกล้วยนะครับ มันจะได้สุกทั่วกันทั้งสองด้านนะครับ พอเรากลับด้านกล้วยเสร็จนะครับ เราก็จะอบต่ออีก สิบห้า นาทีนะครับ วิธีนี้ก็จะสะดวกมากเลยนะครับ สำหรับคนที่อยู่ในคอนโด หรือว่าอยู่ในพื้นที่ที่ไม่สามารถก่อเตาไฟได้นะครับ เราใช้หม้ออบลมร้อนอบด้านละ สิบห้า นาทีนะครับ เราก็จะได้กล้วยที่สุกพร้อมทานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปราดกับน้ำกะทินะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปราดกับน้ำกะทินะครับ เราจะมา กดให้กล้วยเนี่ยมันแตกก่อนนะครับ แล้วก็จะมาหั่นเป็นชิ้นนะครับ เพื่อที่เวลาเราราดน้ำกะทินะครับ น้ำกะทิก็จะได้แทรกซึมเข้าไปในเนื้อกล้วยนะครับ จะทำให้กล้วยเนี่ยอร่อยมากขึ้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เรานำกล้วยนะครับมาทับนะครับ เราจะใช้มีดหรือใช้สากหรือใช้ของที่มีความหนักนะครับ กดลงไปนะครับ จากนั้นเราก็หั่นเป็นชิ้นนะครับ เราก็จะได้เนื้อกล้วยที่ ด้านในเนี่ยมันแตกออกมานะครับ เวลาเราเอาน้ำกะทิมาราดนะครับ มันก็จะได้แทรกซึมเข้าไปที่เนื้อนะครับ ทำให้มันอร่อยขึ้นนะครับ แล้วก็น่าทานขึ้นด้วยนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็เอาไปจัดใส่จานนะครับ แล้วก็ราดด้วยน้ำกะทิหวานๆหอมๆนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กล้วยปิ้งราดน้ำกะทินะครับ เมนูนี้ทำทานหรือทำขายก็ได้นะครับถ้าทำขายปริมาณมากนะครับ เราก็จะก่อเตาแล้วก็ปิ้งด้วยไฟอ่อนๆนะครับ เราก็จะได้กล้วยที่สุกแบบนี้เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ